อ้าวทอกทอกทอกบัานเลยค,อยค,อยคอย่อยๆค่อยๆเออสิกระเด็นถึงแม่เนาะอ่าตีอ่ะตีตีประเทียนไอ้ยี่เออค่อยคอย,คอยดำกระเด็นถึกถึกคาหมอตุก๊กตาลยแกงหักมีพี่น้องเลยแกงหักมีนี่โอ้จัดไปเซฟเซฟแกงหักมีมือนี่พี่น้องเลยนี่กับลูกพักเนาะ เบิ่งในลวกพักนี่พี่น้องนี่พักลวกแล้วก็พักสูดิบนอนพี่น้องเนาะนี่สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะมามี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 พักลวกมีผักลวกมีผักซวดมันมีนอนพี่น้องเนาะมีปลาดุกแกงกับปลาดุกแล้วก็มีขนุนมีอย่างขนุนภาษาเต้ขนุนเนาะน้องๆขับรถจักเนาะซาไท้แปลว่าขนุนเนาะพี่น้องเนาะคือ บาง FC คนลาวเนาะบางซี่ก็คนไทยเฮาต้องเว้าภาษาไทยในภาษาลาวแนพี่น้องก่โอ้ปลาดุกตัวนึงบ่อยากเห็นล่ะอ้าจนี่ปลาดุกมาเด้อ FC กินข้าวนํบ่าวเสียนเด้อ FC มาเด้อนี่ลูกหลานกินข้าวกันเด้อมาเด้อ FC กินข้าวนํากันบ่อยากเห็นตอนปลาดุกเยอ่กินๆๆ มามาๆๆๆพี่น้องมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นกส่งความคิดคิดงนเบิ่งอยู่ทางใดเบิ่งอยู่แปงใดเบิ่งอยู่ประเทศใดเนาะกสามารถคอมเมนต์ให้กลังใจให้น้องๆอีแม่เนาะก็บ่สิยเ้มีกลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้แกงกมีพี่น้องภาษาไทยว่าขนุนเนาะงใส่ปลาดุกพี่น้อง Sốt nằm hơn hôn Anh đi à phát luộc, anh à đi phía đâu rồi Phát luộc cái này được chẳng phải đỡ, tốt nghiệp xong bắt đục một <laughs> subscribe một không

ra nặng nhâm

nhiệm yep. độ tẻ <laughs> này tăng dẹp nhau <laughs> <laughs> ว่ากระโลกงูว่าไหมเยอะกระตุนจ้ะ คลิปนี้ก็เบิร์ตเติ้ลต้นจนจบเลยน้องพี่น้องเนาะก็รใบเดือนกับน้องๆงี้แม่ก็สิจบคลิปตอนนี้น้องพี่น้องเนาะสิขอพักคลิปธนี้ก่อน้องพี่น้องภาคคลิปตามอ่าคลิปต่อไปน้องพี่น้องเนาะเอาต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะขอขอบคุณหลายๆบาร์ตีบาร์ตีขอขอบคุณหลายๆเอฟซีทางประเทศไทยเนาะขอขอบใจเอฟซีทางประเทศลาวที่เข้ามาหับสมแต่ตนจนจบเอ้าคลิปนี้ขอเก่าเข้ามาสบายดีเนาะสบายดีขอบคุณบายบาย